สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับ รายงานตัวพร้อมใคร พร้อมคนสวยสตูลนะคะ กินใหญ่เลยนะคะ ลูกสาว อ่ะทองพูนทองพูนทองพูนก็อยู่นะคะ ทองพูนแล้วก็ทองทวี กลุ่ม วี ไอ พี ของเราเหมือนเดิมค่ะ กลุ่ม วี ไอ พี ของเราเหมือนเดิม ลูกสาวกินนะคะ ลูกสาวกินอาหาร อร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ บุญมีล่ะลูก <coughs> โทษทีค่ะ บุญมีกินอิ่มแล้วนะครับ บุญมีกินข้าวอิ่มแล้วครับ กินข้าวกินยาเสร็จแล้วครับ ตอนนี้นอนเอกเขนกสบายอยู่ครับ แต่ว่าเมื่อกี้แม่เผลอป้อนข้าว ป้อนข้าวเผลองับมือแม่อีกนะคะ งับนิ้วมือแม่สองเขี้ยวเลยนะคะ แล้วนิ้วไหนไม่นิ้วมันนิ้วโป้งด้วยนะคะ มือที่ต้องใช้เยอะด้วย เป็นนิ้วโป้งนิ้วชี้เป็นนิ้วที่ต้องใช้งานเยอะด้วยค่ะ ยังปวดปวดอยู่เลยค่ะเนี่ย แต่เขาไม่รู้อะไรหรอกค่ะ เขา เขาเวลาที่เขาแบบว่า อะไรเนี่ยเขาจะงับงับงับได้เดี๋ยวนี้ เวลาแม่บีบฉี่ให้อ่ะ กระโจนเลยนะคะ กระโจนขึ้นจะงับแขนแม่เลยนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังเอาเองเนาะ พอ พอเขาแข็งแรงเขามีเรี่ยวมีแรงแล้วอ่ะ ใช่ไหม มีแรงเยอะแล้วใช่ไหม ฮะ แรงเยอะแล้วใช่ไหมลูก หูวิ้งวิ้งเนี่ย ดูนะคะ ตัวกลมบล็อกเลยนะคะ ตัวกลมบล็อกเลยเขา เก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงบุญมีนะคะ กินเก่ง จะไปไหนลูก บุญมีจะไปไหน พยายาม พยายามหัน หันทางโน้นทางนี้นะคะ หันทางโน้นทางนี้อยากจะไป จะลุกไหวไหมเนี่ย ตัวกลมบล็อกอย่างเงี้ย ฮะ ตัวกลมบล็อกขนาดนี้จะลุกไหวไหมลูก ลุกไหวไหม ลุกไหวไหม อ่ะลุกมาเร็ว ลุกมาเร็ว เร็วๆ คนเก่งลุกมาเร็ว ลุกแล้วนะครับ บุญมีลุกแล้วครับ โอ้โอ้โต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  อะโตโตโต โอ้ สะบัดเก่งจริงๆ ฮะ เสียงแต่งตัว ป๊อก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 เลยนะคะ เก่งมากเลยลูก เดี๋ยวนี้เก่ง รู้จักงอแขนงอขาเองได้แล้วนะคะ งอแขนงอขาเองได้แล้ว จะไปไหนอีก จะไปไหนอีก เออจะไปไหนอีกลูก อยากไปอย่างเดียวเลย พอแข็งแรงแล้วอยากไปอย่างเดียวเลยนะคะ ดิ้นดิ้นดิ้นกันไม่ลุงอ่ะลูก ดิ้นอย่างเดียวค่ะ ดิ้นอย่างเดียว มีที่ให้มือให้มือเขาเกาะได้เขาก็กระดึ๊บไปเลยนะคะ เอ้า แล้วคนนี้ล่ะ เฮ้ย อุ้ย ชุดหล่อของแม่เนี่ย ดูนะคะ ตาโตมองมอง แล้วจะมองอะไรนักหนาลูก ฮะ มองอะไรนักหนา ชุดหล่อของแม่เนี่ย ตัวตึงของเราวาย นับวันยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทองพูน หล่อขึ้นเรื่อยๆ เอามามา อุ้ย รู้จักชื่อตัวเองด้วย พอบอกสตูลคนสวยรีบวิ่งมาใหญ่เลย ลูกสาวเนี่ย บอกสตูลคนสวยรีบวิ่งมาเลยนะคะ นางรู้ชื่อตัวเองนะคะ นางรู้ชื่อตัวเอง ไหนไหนไหนสวยไหม สวยไหมดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อน ดูหน้าชัดๆก่อน อ่ะดูหน้าชัดๆก่อนสิ สวยไหม ให้พ่อพ่อแม่ดูหน้าชัดๆก่อน พอหรือยัง แต่งตัวพอยัง หาแต่งตัวพอยังลูก สตูล คนสวยของแม่แต่งตัวพอยัง โอ้อย่ายกขาสูง อย่ายกขาสูง อย่ายกขาสูง หืม เอาทำอะไรบุญมีทำอะไรลูก เสียงก๊อบก๊อบแน่นึกว่าทำอะไรคว้านะคะ กำลังดูสตูลแต่งตัวอยู่